สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับทีม Pioneer Agronomy นะครับประเทศไทยนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำคือพันธุ์ Pioneer พี สี่หนึ่งหกสาม จะมีลักษณะเด่น ลักษณะยังไง และการปรับตัวต่อสภาพดินนั้นเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นก่อนนะครับว่าตัว สี่หนึ่งหกสาม เนี่ยชอบดินร่วนนะครับ ดินเหนียวปลูกได้ดินร่วนดำนะครับร่วนทรายสามารถไปได้นะครับ ตัวนี้การปรับตัวของ สี่หนึ่งหกสาม ค่อนข้างที่ดีในสภาพดินนั้นนะครับระยะปลูกจากที่เราเห็นนะครับ ระหว่างต้นนะครับ ขอแนะนำที่ ยี่สิบเซนติเมตรระหว่างแถวระหว่างร่องนะครับ ขอแนะนำถึง เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า นะครับเนาะจะได้จำนวนของต้นข้าวโพดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หมื่น กว่าต้น หมื่นหนึ่งพัน กว่าต้น แนะนำในลักษณะนี้ก็เพื่อว่าให้แสงลอดผ่านได้ดีในการปรุงอาหารนะครับค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ทำให้ต้นข้าวโพดเต็มที่เรื่องของผลผลิตเรื่องของฝักนะครับ ถ้าเราปลูกถี่ไปเดี๋ยวจะทำให้มีปัญหาเรื่องของความหนาแน่นของต้นข้าวโพดนะครับทำให้ข้าวโพดเจอลมเจอฝนค่อนข้างที่จะหักเร็วล้มเร็ว อันนั้นก็อาจจะเป็นปัญหาตามมาเรื่องของการปลูกถี่ตัวของพันธุ์ไพโอเนีย พี สี่หนึ่งหกสาม ออกดอกหัวนะครับ ข้างบนนะครับจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า วัน ไหมนะครับจะอยู่ที่ ห้าสิบสี่ วัน ช่วงออกไหมกับออกดอกหัวนั้นใกล้เคียงกัน โอกาสในการผสมนั้นค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ทำให้ลดปัญหาเรื่องของข้าวโพดฝักหลอนั่นเองนะครับลักษณะฝักตัวของ สี่หนึ่งหกสาม ฝักนี้จะสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนที่เป็นของความยาวเนาะ อันนี้จะเป็นจุดหลักที่อยากจะให้กับกลุ่มลูกค้าได้เห็นนะครับเนี่ย อันนี้คือ สี่หนึ่งหกสาม นะครับอายุการเก็บเกี่ยว สี่หนึ่งหกสาม เราจะแนะนำอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า วันเป็นต้นไปจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ตัวนี้เป็นพันธุ์สลับเก็บสดเก็บหมาดนั่นเอง ข้อพิเศษเลยครับของ Pioneer พี สี่หนึ่งหกสาม ก็คือเรื่องของการทนแล้ง ทนแล้งช่วงไหนครับ ถ้าลูกค้าที่ปลูกให้สังเกตนะครับว่าก่อนออกดอกหัวสักประมาณสัก สี่สิบ วัน แล้วก็หลังออกจากดอกหัวประมาณสัก หกสิบ กว่าวัน เมื่อเจอแล้งหนักๆนะครับ ใบข้าวโพดของพันธุ์ Pioneer พี สี่หนึ่งหกสาม จะไม่ลู่ลม จะไม่เหี่ยว จะไม่เหลืองนะครับ จะไม่มีการลุกพื้น อันนี้ก็คือจุดเด่นของพันธุ์ Pioneer พี สี่หนึ่งหกสาม เรื่องของการทนแล้ง ก็ฝากข้อมูลสำหรับตัวของ พี สี่หนึ่งหกสาม ไว้นะครับ แล้วขอจบการนำเสนอหรือว่าข้อแนะนำของ พี สี่หนึ่งหกสาม ไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม